็สบายดีนะทุกคน <c oughs> คำถามที่เรามักเจอกันเป็นประจำเนาะว่าอยากรวยต้องเห็นอย่างลหลายคนก็มักจะแนะนําว่าถ้าอยากรวยเนาะให้ลงทุนแต่ในทีนี้เมื่อเาถึงการลงทุนเนาะหลายๆคนก็จะคิดว่าไอ้ลงทุนมันเสี่ยงนะเนาะลงทุนมันต้องมีนู่นนี่อะหลายๆอย่างเลยัะแต่กำลังจะบอกว่าถ้าเราลงทินนี้เราเสียอย่างทึงเสียด้วยปะ แต่สลับในมุมมองของแร่แลแนะนาให้ลงถุนเนาะลงทุนบอกว่าจะเป็นลงทุนสินทรัพย์ในประเภทใดก็าตาสนับสนุนให้ลงทุนที่เขาบอกว่าลงทุนมันเสี่ยงก็เพราะว่าเขาบปิขคบมูในเรื่องนั้นและจะได้จงจะมีคอหูนะแร่เคยแนะนําตลอดเลยเนาะบอกว่าจะเป็นแนะนาตัวเองหรือแนะนําทีมงานแนะนำพนันนพกด็ดีคือให้เขาลงทุ่นในคมหูก่อนเพออนราะใดก็ตามเชื่องหูหลายความเสี่ยงมันก็จะน้อยเพราะอันใดก็ตามทาง,ทางหูน้อยความเสี่ยงมันก็จะสูง พอเสนอให้ลงทุ้งการลงทุนนี่คือทางเดียวที่จะพาให้เรารวยไหวกว่าการที่เอาให้งานเลกเงินเพราะว่าอย่างถ้าเอาให้งานแลกกันแล้วรวยนะแน่นอนกรรมกร,รมก่อสร้างเนาะรือว,ว่าคนที่เห็เรียกกระดาระดับหกักเนี้ยนี่แหละก็อาจจะรวยไม่หมดนั่นเป,นปเพราะว่าอย่างคนร้านี้ดนแลแต่เป็นคนขนยันเอาให้งานแลกเงินแต่ว่าเขาแค่มีน้อยคนว่าที่จะเป็นคนรวยแทบจะไม่เห็นเลย แต่เขาเห็นคนรวยหลายหลายคนก็คือเขาจะลงทุนเป็นหลักนะป่ะในที่นี้หลายคนบอกว่าลงทุนแล้วมันเสี่ยงความเสี่ยงเพราะว่าเขาลบมาในเสี่ยงนพราะพอนันนนาะสิ่งที่สําคัญที่สุดเลยก่อนที่จะลงทุนให้เขาลงทุนในความหูเนาะก่อนที่จะลงทุนเงินลงทุนในความหูก่อนหลังจากเามีความหูแล้วเขาก็จะไปลงลงทุนเงินนบ่อ่าคือแล้วจะบอกตัวเองเป็นประจำเนาะแล้วก็บอกทีมงานตลอดเลยป่าก่อนที่จะเช็คเงิงก็ตามเนาะถ้าจะธุรกิจธุรกิจหนึ่ง ถ้าธุรกิจที่เราจะเห็นเนะาทำมันต้องล้มเหลวนะให้มันล้มเหลวจริออง<ๆ>กระดาษก่อนก่อนที่จะไปล้มเหลวในสนามของธุรกิจจริงๆนะต้องเสริมต้องเสริมให้ทุกคนลงทุงนเนาะว่าจะเป็นลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใดก็ตามหรือว่าลงทุนในด้านใดก็ตามเนาะสำหรับสนทุกคนแล้วเจอกันที่ปลายทางของความสําเร็จ